ในยุคกรีกโบราณ กองทัพอันเกรียงไกรของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เดินทัพจากยุโรปมาจนถึงอินเดียได้ยังไง โดยที่ไม่ให้เป็น heat stroke ตายกันไปเสียก่อน สวัสดีครับ หมอบีมครับจากช่อง TheDocDiary ครับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้ชื่อว่าเป็นมหาราชแห่งอาณาจักรกรีกโบราณ และพระองค์มีกองทัพอันยิ่งใหญ่และเกรียงไกรมาก อาณาจักรของพระองค์กินพื้นที่อาณาเขตอันกว้างขวางเลยครับ ตั้งแต่อาณาจักรมาซิโดเนียในแถบกรีซในปัจจุบันจรดจนเกือบถึงประเทศอินเดียเลยครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพระองค์ และกองทัพอันเกรียงไกรของพระองค์กันครับ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชทรงเป็นกษัตริย์ที่ปกครองอาณาจักรมาซิโดเนีย ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของอาณาจักรกรีกโบราณ พระองค์ทรงปกครองอาณาจักรแห่งนี้ในปี สามร้อยสามสิบหก ปี จนถึงปี สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล โดยทรงเป็นบุตรของกษัตริย์ฟิลิปที่สอง และพระนางโอลิมเปีย ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สี่ของกษัตริย์ฟิลิป อีกจุดเด่นสำคัญเลยครับในประวัติศาสตร์ของพระองค์คือเป็นนักเรียนคนโปรดของอริสโตเติล ซึ่งถ้าใครรู้จักก็จะรู้ว่าอริสโตเติลเนี่ยเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นเลยครับ ในช่วงปี สามร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล พระบิดาของพระองค์หรือพระเจ้าฟิลิปที่สอง โดนลอบสังหารโดยองครักษ์ครับ ทำให้อเล็กซานเดอร์นะครับต้องขึ้นครองราชย์ต่อในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น อเล็กซานเดอร์เขามีปณิธานอันแรงกล้าเลยครับ เนื่องจากว่าเขากับพ่อของเขาได้เล็งเห็นว่าอาณาจักรของตัวเองเนี่ยเป็นอาณาจักรเล็กๆ และต้องการรวบรวมดินแดนต่างๆนะครับในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้อาณาจักรมาซิโดเนียเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นกว้างขวางขึ้น และมีอำนาจมากขึ้น ดังนั้นครับเมื่อพระบิดาไม่อยู่แล้วอเล็กซานเดอร์จึงจำเป็นที่จะต้องสานต่อปณิธานนี้ โดยพระองค์ครับก็มีปณิธานอันแรงกล้าที่จะขยายอำนาจนะครับขยายอาณาจักรของพระองค์เนี่ยไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว แต่ที่เหนือความคาดหมายกว่านั้นครับคือกองทัพของพระองค์เนี่ยสามารถพิชิตครับไปได้ไกลกว่าครึ่งโลกเลยทีเดียว พระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับทรงได้รวบรวมแผ่นดินนะครับในแถบประเทศกรีซในปัจจุบัน โดยอาศัยการทำสงครามและสามารถครอบคลุมดินแดนได้เป็นปึกแผ่น หลังจากนั้นครับก็ไม่ยอมหยุดแค่นั้น พระองค์เนี่ยเริ่มขยายอำนาจไปทางตอนเหนือ เพื่อที่จะให้อาณาจักรเนี่ยใหญ่ขึ้นจนครอบคลุมดินแดนคาบสมุทรบอลข่านทั้งหมด และก็เริ่มรุกรานเข้าสู่ประเทศตุรกีในปัจจุบัน เมื่อผ่านประเทศตุรกีซึ่งใครๆก็รู้นี่มันก็คือประตูที่เชื่อมระหว่างยุโรปกับเอเชีย ดังนั้นแล้วกองทัพของอเล็กซานเดอร์ก็ได้เดินทางต่อไปยังเอเชียไมเนอร์หรือเอเชียกลางนั่นเอง อเล็กซานเดอร์ได้เข้าลุกรานเมืองบาบิโลเนียนะครับ ซึ่งในขณะนั้นอาณาจักรที่เรืองอำนาจมากๆ คือจักรวรรดิเปอร์เซียครับ และได้มีอิทธิพลอยู่ในแถบเอเชียกลาง ถ้าหากเราดูตามแผนที่ในปัจจุบันนะครับ เราก็จะพบว่าประเทศที่อเล็กซานเดอร์เนี่ยได้ทำการลุกรานและได้เดินทางเข้าไปถึงนะครับ ก็มีตั้งแต่ประเทศอิรัก อิหร่าน อุซเบกิสถาน อัฟกานิสถาน ปากีสถาน จนจรดกับแผ่นดินของประเทศอินเดีย เขาก็ได้มีการประมาณระยะทางนะครับ จากแถบประเทศกรีซมาจนถึงประเทศอินเดียในปัจจุบัน เส้นทางการเดินทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ไมล์เลยครับ ซึ่งโหเป็นระยะทางที่ยาวไกลมากเลยนะครับ และทีนี้ครับกองทัพที่เดินทางมาจากมาซิโดเนียเนี่ยเขาไม่อ่อนล้ากันหรอก นอกจากจะประสบปัญหากับเรื่องสภาพจิตใจแล้วนะครับที่ต้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคิดถึงคนที่บ้านแล้ว เขายังต้องเผชิญกับความเลวร้ายของสภาพแวดล้อมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกโรคระบาด พวกไข้ป่ามาลาเรีย หรือแม้แต่การเดินทางในทะเลทรายอันร้อนระอุ ก็ทำให้ทหารของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์หลายคนนะครับถึงกับหมดกำลังใจกันไปเลยครับ การที่กองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ต้องมาเดินผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ สิ่งหนึ่งเลยครับที่กองทัพต้องเผชิญคือความร้อนแสงแดดและอุณหภูมิที่แตกต่างจากบ้านเกิดเป็นอย่างมากเลยทำให้ทหารหลายนายไม่ได้เสียชีวิตเพียงแค่ในสมรภูมิเท่านั้นยังเสียชีวิตมากมายเลยครับในช่วงระหว่างการเดินทัพจนกระทั่งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ทรงเห็นถึงปัญหาเหล่านี้และก็ได้ตั้งกฎการเดินทัพมาว่าจะไม่มีการเดินทัพครับในช่วงวันที่อากาศร้อนจัดๆหรือในวันที่ทางกองทัพไม่มีเสบียงน้ำที่เพียงพอและสิ่งนี้นะครับยังได้รับการจดบันทึกอีกว่าเป็นการป้องกัน heat stroke ที่ถูกค้นพบครั้งแรกของโลกเลย ทีนี้คำว่า heat stroke นะครับหรือในภาษาไทยที่หลายๆคนเข้าใจคือคำว่าลมแดดมันก็คือภาวะที่ร่างกายของเรามีอุณหภูมิเกิน สี่สิบ องศา ซึ่งโดยทั่วไปอุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น การเกิดโรคนี้มันเกิดได้กับทุกๆคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มสาวคนอายุเยอะคนที่แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวก็สามารถเป็นได้เหมือนกันและถ้าใครนะครับที่เคยได้ยินข่าวที่น่าเศร้าสลดนะครับอย่างเช่นการลืมเด็กทิ้งเอาไว้ในรถแล้วเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นการอยู่ในรถที่ไม่ได้มีการสตาร์ทรถไม่ได้มีการเปิดแอร์ก็จะทำให้อุณหภูมิในรถสูงขึ้นกว่าอุณหภูมิด้านนอกส่งผลให้เกิด heat stroke ตามมาได้ครับ เมื่ออุณหภูมิในร่างกายนะครับมันสูงขึ้นสูงขึ้นก็ทำให้ระบบการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยมีการรวนและมีการเปลี่ยนแปลงไปฟังดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วครับเมื่ออุณหภูมิในร่างกายเราเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการอักเสบในร่างกายรวมไปถึงระบบเลือดของเราก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอาการเริ่มแรกเลยนะครับก็อาจจะมีได้ตั้งแต่เวียนหัวรู้สึกวิงเวียนเป็นลมแล้วก็บางคนหมดสติได้ถ้าเริ่มรุนแรงขึ้นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่เราสามารถสังเกตคนที่มีภาวะนี้ก็คือตัวเขาจะเริ่มแดงขึ้นแล้วก็ถ้าสัมผัสเนี่ยจะพบว่าตัวเริ่มร้อนในหลายๆเคสนะครับจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวคลื่นไส้อาเจียนครับจริงๆแล้วภาวะ heat stroke เนี่ยเราสามารถรักษาได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าต้องรีบรักษาให้ทันการครับก่อนที่ระบบอวัยวะภายในร่างกายของเราจะล้มเหลว อย่างแรกเลยครับ ถ้าเราพบเห็นคนเป็น heat stroke ต้องรีบพาคนคนนั้นนะครับออกจากสถานที่ที่มีอุณหภูมิร้อนจัด อาจจะต้องมีการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความเย็นขึ้น ไม่ว่าจะเปิดแอร์นะครับหรือไปอยู่ใต้ร่มไม้ หากใส่เสื้อผ้าที่แน่นหรือหนามากๆนะครับก็ให้ปลดเสื้อผ้าออกครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับที่มีการแนะนำก็คือการใช้สเปรย์ละอองน้ำเนี่ยสามารถพ่นตามผิวหนังของเขาเพื่อคลายความร้อนออกจากร่างกายได้ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเลยครับ ในขณะเดียวกันการป้องกันตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อป้องกันการเกิด heat stroke ในฤดูร้อนแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยหลีกเลี่ยงการที่เข้าไปอยู่ในที่ร้อนจัดๆหรือถ้าหากอยู่ในรถนะครับอย่าลืมเปิดแอร์เปิดกระจกครับเพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวก การดื่มน้ำการดื่มเกลือแร่นะครับเพื่อชดเชยเหงื่อที่เสียออกไป การป้องกันภาวะขาดน้ำก็สามารถช่วยป้องกันการเกิด heat stroke ได้เช่นเดียวกันครับขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังตัวจากภาวะนี้กันด้วยนะ สุดท้ายนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของเรานะครับอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้กันหน่อยนะ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ